สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาคุยกัน ในเรื่องราวของสารพันปัญหาใบกำกับภาษีทำไมเรามาคุยเรื่องนี้นะคะ ก็มีลูกค้านะคะในสำนักงานที่ถูกสรรพากรเรียกตรวจนะคะ ให้ไปหาต้นหาสำเนาใบกำกับภาษีมาแสดงนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมา บางคนก็บอกว่าอุ้ยนานขนาดนี้จะไปหาที่ไหนไม่ได้เก็บไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า อยากจะมาคุยกันวันนี้ก็คือจะให้ทราบถึงข้อกฎหมายที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยที่ทำธุรกิจหรือแม้แต่สำนักงานบัญชีหรือว่าพนักงานในบริษัทต่างๆเนี่ยได้ทราบกันไว้ว่ามันมีข้อกฎหมายกำหนดไว้ก็คือ การเก็บรักษาใบกำกับภาษีเนี่ยนะคะ ตามมาตรา แปดสิบเจ็ดทับสาม ซึ่งมีข้อกำหนดไว้เลยนะคะ ว่าคุณต้องเก็บใบกำกับภาษีเนี่ย ไม่น้อยกว่า ห้า ปี แต่ในส่วนของอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยอาจจะมีการขยายต่อหรือว่าให้จัดเก็บภาษีใบกำกับภาษีเพิ่ม แต่ก็ไม่เกิน เจ็ด ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เก็บเอกสารไว้นะคะ อย่างน้อย ก็ไม่น้อยกว่า ห้า ปี แล้วก็สูงสุดก็ไม่เกิน เจ็ด ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสรรพากรเรียกตรวจเราต้อง มีเอกสารเหล่านี้พร้อม ดังนั้นเก็บรักษาให้ดีนะคะ สำคัญมากๆเลย ถ้าไม่มีชี้แจงไม่มีแสดงอาจจะมีการ ถูกเบี้ยปรับเงินเพิ่ม หรือว่าอาจจะมีการโดนภาษีย้อนหลังก็เป็นได้นะคะ แต่ยังไงเสียเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือจัดเก็บไว้นะคะ ไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะ จำไว้นะคะ ใบกำกับภาษีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ